กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าผู้ก่อการดี มีทั้งผู้ใหญ่บ้าน เจ้าคณะอำเภอเชียรใหญ่ ข้าราชการครูวัยเกษียณ และแม่บ้าน กำลังร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อคิดการใหญ่ เขากำลังจัดตั้งธนาคารกันค่ะ
ถ้าพูดถึงธนาคารนะคะ เราก็จะได้ยินกันในชื่อธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ แต่วันนี้หนูพามาให้รู้จักกันในชื่อของธนาคารความดี ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ลุงผู้ใหญ่ชลอ เอี่ยมสุด เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช และคณะ เป็นผู้ริเริ่มโครงการธนาคารความดีเป็นแห่งแรกในภาคใต้ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.ในการจัดทำกรณีศึกษาชุมชนแม่เจ้าอยู่หัว จัดสร้างธนาคารความดี ธนาคารอาชีพขึ้นในชุมชนค่ะ
นี่ก็เป็นธนาคารความดีธนาคารอาชีพ อาคารที่ท่านเห็นก็เป็นอาคารบูรณาการกับสร้างโดยไม่ใช้งบประมาณราชการแม้แต่บาทเดียว ใช้คนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญ หรือว่าคนในชุมชนรวมกันสร้างครับ
อย่างเด็กๆกลุ่มนี้จะช่วยกันเก็บขี้วัวที่เรี่ยราดอยู่ตามถนนในชุมชน มามอบให้ลุงผู้ใหญ่ใช้ทำปุ๋ยหมัก แลกกับรางวัลเล็กๆน้อยๆ เป็นแรงจูงใจให้เด็กๆสนใจเข้าร่วมโครงการกันค่ะ
อ้าว บีวันบีวาแฮปปี้ยายายา
ผู้ร่วมขับเคลื่อนธนาคารความดี มองว่าจะต้องให้ความสำคัญกับคนทำความดีที่เป็นต้นแบบ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กๆและเยาวชนเอาอย่าง เริ่มต้นง่ายๆ ให้เด็กๆนึกได้ว่าอะไรที่ทำแล้วเขาคิดว่าได้ทำดี เพื่อจะได้เริ่มต้นและทำต่อๆไป ภาวิทย์ไกลเสมถ่ายภาพ พุธิตาไกลเสมรายงาน